ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการคำนวณระบบ โซล่าเซลล์ระบบออฟกริดนะครับ ระบบของโซล่าเซลล์นะครับมันจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ระบบนะครับ ก็จะมีระบบ on grid นะครับ ระบบ on grid นี่เป็นระบบที่ต้องขออนุญาตนะครับทำการติดตั้งจากการไฟฟ้านะครับอันนี้เป็น ระบบที่เชื่อมต่อกับ ไฟของการไฟฟ้านะครับ ระบบต่อมานะครับก็เป็นระบบ off grid ที่ผมจะยกตัวอย่างในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับ ไฟของการไฟฟ้า เราไม่จำเป็นต้องขออนุญาตนะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าระบบ Hybrid Off Grid นะครับ Hybrid Off Grid นี่คือตัวอินเวอร์เตอร์นี่มันจะทำหน้าที่ผสมไฟระหว่างไฟโซลาร์เซลล์กับไฟ ของการไฟฟ้านะครับ ระบบ Hybrid Off Grid นี่ก็ไม่ต้อง ขออนุญาตทางการไฟฟ้านะครับในการ ติดตั้งระบบนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับผมก็ ยกตัวอย่างขึ้นมา ให้พวกเรานะครับ ทำการ คำนวณระบบได้ด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็น โหลดนะครับ ของแต่ละอัน ที่ผมยกตัวอย่างมา3ตัวอย่างนะครับก็จะเป็น หลอดไฟนะครับ ขนาด16วัตต์นะครับจำนวน3หลอด เปิดใช้งานวันละ4ชั่วโมงนะครับ เราก็ทำการคำนวณนะครับ16วัตต์คูณ3หลอดนะครับ แล้วก็เอา ผลลัพธ์ที่ได้มาเอาไปคูณ4ชั่วโมงนะครับ ในการทำงาน ในแต่ละวันนะครับก็ออกมาได้เท่ากับ192วัตต์นะครับ โหลดตัวต่อมานะครับก็เป็นหม้อหุงข้าวนะครับขนาด450วัตต์นะครับ หุง2ครั้งนะครับครั้งละครึ่งชั่วโมงนะครับ วันละประมาณ1ชั่วโมง โหลดตัวที่3นะครับก็เป็นพัดลมขนาด17วัตต์นะครับ เปิดใช้งานวันละ8ชั่วโมงต่อวันนะครับ เราก็เอาหม้อหุงข้าวนะครับเอาไปคูณชั่วโมงใช้งานเลยเพราะว่า หม้อหุงข้าวเรามีแค่ใบเดียวนะครับ ก็จะออกมาได้เท่ากับ450วัตต์นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็เป็นพัดลมขนาด17วัตต์นะครับเปิดใช้งานวันละ8ชั่วโมงก็17ไปคูณ8นะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็136วัตต์นะครับ เสร็จแล้วเราได้วัตต์ทุกตัวแล้วนะครับเราก็เอาทุกตัวเนี่ยมาบวกกัน วัตต์รวมที่ออกมาได้ก็778วัตต์นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา 778 วัตต์ครับเป็นตัว ตั้งแล้วก็ หารด้วยแรงดันไฟฟ้าของแบตเตอรี่นะครับ ผมจะแนะนำอยู่อย่างหนึ่งครับคือถ้าเกิดเราคำนวณ วัตต์รวมออกมาแล้ว มันเกิน 1,000 วัตต์ขึ้นไปนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับเพื่อที่จะลดกระแส เวลาอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันดึงกระแสไป ขับโหลดนะครับ โจทย์นี้เราคำนวณมาได้ 64 แอมป์นะครับ ผมจะลองคำนวณดูว่าสมมุติว่าเป็นระบบ 24 โวลต์เนาะว่าแอมป์มันจะลดลงจริงไหมนะครับ เอา 24 หารนะครับ ครับแอมป์ที่ได้ออกมานะครับก็ได้เท่ากับ 32.4 แอมป์นะครับ เห็นไหมครับว่ากระแสมันลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ 64 เป็น 32 นะครับ ส่วนข้อดีนะครับที่ว่ากระแสมันลดลงเนี่ย ขนาดของสายไฟนะครับที่เดินจากแบตเตอรี่เนี่ยไปหาอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าจากเดิมระบบ มันเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ ถ้าจากเดิมเป็น 12 โวลต์นะครับ กระแสที่ออกมานะครับมันก็จะอยู่ที่ 64 แอมป์นะครับ แล้วถ้าเกิดเราลดแอมป์ลงมาได้เนี่ย ขนาดของสายไฟนะครับที่เดินจากแบตเตอรี่ที่ไปหาอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันก็ทำให้ขนาดเล็กลงได้แล้วก็ขนาดของ เบรกเกอร์นะครับ มันก็จะมีขนาดเล็กลงด้วยราคามันก็จะถูกลงนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ก็ผมหวังว่า น่าจะมีประโยชน์กับ ทุกคนที่มีความสนใจนะครับเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์เบื้องต้นนะครับ และสำหรับใครที่มีปัญหาไปลองคำนวณดูแล้วติดปัญหาตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับ ก็ลองไปคำนวณดูนะครับง่ายๆติดปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอในการคำนวณระบบออฟกริดง่ายๆนะครับ ให้ทุกคนไปลองดู สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ